ที่เราได้ทำกันมาเนี่ยเราทำมาเพื่อประชาชน นะครับเพื่อ พื้นที่ประชาชนเพื่อให้ประชาชนนั้นได้อยู่ดีกินดีและมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเป็นความต้องการของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาโดยตลอดระยะเวลาที่ได้ทำมาที่ได้เป็นรัฐบาลมานะครับเพราะฉะนั้นโปรดรับทราบไว้ด้วยว่าเรานั้นพยายามทำทุกอย่างเพื่อประชาชนนะครับข้าราชการกับ ประชาชนนั้นจะต้องทำงานร่วมกันจะต้อง รู้จักว่าจะต้องทำยังไงใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับก็ฝากไว้เลยนะครับรวมถึงการวางระบบอย่าง วางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันการแก้ปัญหาเรื่องน้ำในระยะยาว นี่คือที่เราทำอ่างเก็บน้ำนี่ก็แก้ปัญหาระยะยาวในน้ำอุปโภคบริโภคน้ำประปาไม่มีน้ำต้นทุนไม่มีน้ำทุนสำรองก็อันนี้ก็มีแล้วนะครับเพื่อส่งให้น้ำประปาที่จะทำให้เราได้ทำตลอดไปมีน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคดังนั้นให้เก็บน้ำไว้บนดินเก็บน้ำไว้ใต้ดินในห้วงที่มีฤดูฝนเนี่ยเพื่อเราจะเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งซึ่งผมทำมาแล้ว3 ปีก็ไม่มีพื้นที่ไหนในประเทศไทยเลยที่เกิดแล้งขึ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าผมก็ทำได้ประสบความสำเร็จพอสมควรใช่ไหมครับ นะ3 ปีแล้วไม่มีการแล้งเลยแล้วเราจะทำอย่างนี้ต่อไปเพื่อไม่ให้มีการแล้งต่อเนื่องเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพื้นที่ที่สามารถรองรับตามความต้องการของปริมาณน้ำและของผู้อุปโภคบริโภคและการพื้นที่การเกษตรอย่างเพียงพอ รัฐบาล จะยั่งยืน จะมั่นคงต่อไปจะทำยังไงก็ต้องอาศัยประชาชนประชาชนนั้น เมื่อมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรัฐบาลก็จะมีความมั่นคงมั่งคั่ง มั่นคงยั่งยืนตลอดไปอันนี้เป็นเรื่องสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องผูกกันระหว่างรัฐบาลกับประชาชนขอให้ เลือกรัฐบาลที่ดีๆนะครับและรัฐบาลดีก็เราก็มี ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินอย่างดีนะครับงั้นก็ฝากกับทุกท่านไว้ด้วยครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาต้อนรับผมและคณะให้ความอบอุ่นผมและคณะในวันนี้ขอบคุณครับ